จุ๋มค่ะ
จุ๋มบอกหน่อยค่ะ ตอนนี้จุ๋มมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เบาหวาน ความดัน ไขมัน รูมาตอยด์แล้วก็ล่าสุดคือเบาหวานลงไตค่ะ มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหมื่นกว่าค่ะ เจาะไตเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ผลออกมาก็ให้ใช้สเตียรอยด์ครั้งละสิบเม็ด เริ่มเจาะไต ยี่สิบ กันยาค่ะ
แล้วเราเริ่มกินสเตียรอยด์เมื่อไหร่อะคะ
หก ตุลา
หกตุลา เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีคนแนะนำให้กินเจลใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กินเจลตัวไหนบ้างคะ
มิคู่กับฮาร์ท
เราเริ่มกินเจลเนี่ยพร้อมๆกับที่กินสเตียรอยด์เลยใช่ไหมคะ
หลังจากการใช้สเตียรอยด์สี่วันค่ะ
เท่ากับว่าใช้สเตียรอยด์และเจลมาพร้อมๆกัน ใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วประมาณสี่เดือนเท่าไหร่นะสี่เดือนกว่าเนาะ
สี่เดือนกว่า
ผลตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ผลตรวจเลือดก็อัปเดตทุกเดือน ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่ได้ กินยูมิได้ประมาณประมาณเดือนครึ่ง ก็ปรับออกมาว่าลดลงไปเป็นคนปกติแล้วจากผลตรวจเลือด
กิน หมายถึงโปรตีนที่รั่ว มันไม่รั่วแล้ว แทบจะเป็นเท่าคนปกติแล้ว
คนปกติ ใช่
แล้ว Hrt นี่ช่วยอะไรนะคะ
ช่วย การเต้นของหัวใจ
ก่อนหน้านี้ก่อนกิน Hrt มันมีอาการยังไงอะ
ใจเต้นแรงมาก ใจเต้นแรงมากแล้วคอยจะวูบ โดนแสงจ้าๆไม่ได้ มันจะเป็นลม
แล้วก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะวายใช่ไหมใจเต้นแรงมาก
มันถ้าแล้วก็ผิดเห็นผิดปกติก็วัดความดันเอง ถ้าช่วงที่ผิดปกติ การเต้นของหัวใจก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ร้อยห้าถึงร้อยสิบ นั่งนิ่งๆละ
อืม
ไม่กล้าลุกทำอะไร
แล้วพอตอนนี้พอได้ Hrt ช่วยเข้าไปตอนนี้เป็นไงคะ
อยู่ในประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบกว่า แปดสิบ อยู่ประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่การเคลื่อนไหวของตัวเรา
อืม ถือว่า heart rate อยู่ในระดับปกติและเท่าคนทั่วไปไม่ได้เหนื่อยและอาการเหนื่อยน้อยลง
ความดันก็ลดลงเป็นความดันที่ปกติก่อนจะกินเจล ความดัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ตอนนี้ถึงสูงก็อยู่แค่ประมาณเริ่มขยับประมาณแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
วัดทุกวันอ๋อก็
วันละสองรอบค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราวัดทุกวันใช่ไหม
วัดทุกวันเจาะเลือดปลายนิ้ววันละสองครั้ง
และน้ำตาลก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุมได้เนอะ
ใช่ เพราะว่าถึงเราใช้สเตียรอยด์ต้องมีการกระเถิบของน้ำตาล
อืม
ด้วยเป็นข้อบ่งของสเตียรอยด์
อ่า แต่ว่า
แล้วก็มีหน้าบวม
อือหือ
บ้าง
แล้วนอกจากหน้าบวมเนี่ย อย่างอื่นที่เป็น side effect ของสเตียรอยด์เช่น ใจสั่นอ่อนเพลียไม่มีแรง เดี๋ยวนี้เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ เดินทำงานบ้านได้ ซักผ้าทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
เก่งมาก
อยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ลูกไม่อยู่ค่ะ ลูกไป
ลูกทำงานค่ะ
ดูแลตัวเองได้เป็นคนแก่ที่แข็งแรงแล้วใช่ไหม
แข็งแรงแล้ว
แล้วไหนขาบอกว่าตอนที่โปรตีนรั่วเยอะๆขาเป็นยังไงนะคะ
มันจะบวมมากเป็นหลังเต่าค่ะ แต่ตอนนี้แห้งเห็นเส้นเลือดแล้ว
อ่า
ยังเป็นหนังเหี่ยวๆอยู่เลย
อ่า
ตอนนั้นมันเป็นหลังเต่าเลย
แล้วก็เต่งมากเลยใช่ไหม
กระตุ่มก็บวมหมด
อ่า นี่ตอนนี้ดูปกตินะคะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรยังเห็นเส้นเลือดอะไร
อ่า
อ่าแข็งแรงเดินเหินก็สบายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ คู่นี้เลยค่ะ
อ่า
เวลาสิบโมงเป็นยูมิคู่กับ Hrt ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกรอบหนึ่งตอนหนึ่งทุ่ม ตอนที่เราท้องว่างแล้ว ก็จะกินก่อนนอนก็ เป็นยูมิอย่างเดียวหนึ่งซอง
อ่า แค่นี้เลย
ใช่ เท่ากับวันหนึ่งใช้สามซอง
happy
happy ค่ะ
แข็งแรง
ดูแลตัวเองได้ค่ะ
แล้วก็
เป็นคนป่วยที่ไม่ป่วยค่ะ สู้อยู่แล้วค่ะ